สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะวันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะวันนี้มีกล้วยไม้มาจะจำหน่ายอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ค่ะถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code กันตรงมุมจอเลยนะมันก็โทรมาเบอร์ใต้ คิว อาร์ Code นะจ๊ะเบอร์ของโบจ้ะถ้าใครสะดวกกับบาสเหมือนเดิมจ้ะส่งไลน์ไปหาบาสได้นะจ๊ะจ้ะค่าจัดส่งของเราอยู่เหมือนเดิมนะถ้าเก็บเงินปลายทางก็เก้าสิบบาทจ้ะแบบเหมาเหมาไม่มีบวกเพิ่มเนาะถ้าโอนก็เจ็ดสิบบาทแบบเหมาเหมาไม่มีบวกเพิ่มเช่นกันจ้ะโปรของเราหมดไปแล้วนะจ๊ะหมดไปเมื่อคลิปที่แล้วจ้ะเอาไว้รอโปรใหม่เดี๋ยวบาสเขาจะจัดโปรอะไรออกมารอคอยติดตามกันนะจ๊ะจ้ะก่อนจะเจอกับกล้วยไม้ฝากเหมือนเดิมจ้ะฝากกดตรงหัวแม่โป้งมือให้แม่คนมือบอนหน่อยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะกดตรงรูปกระดิ่งเนาะ ติดตามช่องของเราไว้จ้ะมาเรามาเจอกล้วยไม้ต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า วันนี้เรามาเปิดตัวกันด้วยชุลี บูคลาสสิกนะจ๊ะชุลีบลูคลาสสิกต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะไม้หายากนะจ๊ะชุลีบลูคลาสสิกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อย แปดสิบบาท ตัวนี้จะเป็นซอมโบเกียเหลือไม้เดียวนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเหลือแค่กระถางเดียวนะใหญ่ๆอย่างนี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทตัวนี้จะเป็น กุหลาบแดงอ่ะเหลือต้นเดียวจากสองร้อยเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น เอื้องผึ้งจิ๋วสวยมากลูกค้าจ๋าเอื้องผึ้งจิ๋วนี่ฟูฟ่องอย่างนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเอื้องผึ้งจิ๋ว ตัวนี้จะเป็นช้างรอบคอ ลูกค้าดูอุ้ยโห หลุดหมดเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารอแป๊บหนึ่ง อึ๊บ นี่ดูกอลูกค้า กอใหญ่กอสวยแล้วมีช่อดอกทั้งสามไม้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋านี่ สวยๆเลยจ้ะช้างรอบคอเป็นไม้หายากนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะช้างรอบคอ อ่ามาตัวนี้จะเป็นแวนด้า ใบล่องทูโทนดอกสวยๆเลยลูกค้าจ๋าดอกสวยๆนี่เห็นไหมจ๊ะแวนด้าใบร่องทูโทนอ่ะนี่เห็นไหม สวยแบบนี้เลยต้นใหญ่สวยรากเดินดีหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ ตัวนี้ อ่ะ นั่นไปซะแล้ว <laughs> วันด้าด็อกแบนด้าใบล่องด็อกเตอร์อเนกชมพู สวยๆเลยนะจ๊ะดอกเขาสวยมากยิ่งสมบูรณ์ดอกยิ่งสวยจ้ะเลี้ยงตากแดดเขาจะสมบูรณ์มากเลยตัวนี้จะเป็น เยลโล่โอม ไม้เลี้ยงแดดร้อยเช่นกันนะจ๊ะออกดอกทั้งปีออกดอกเก่งหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะเยลโล่โอม ตัวนี้จะเป็น <coughs> ไทย ไทเกอร์พอ สวยๆเลยจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไทเกอร์พอเดี๋ยวโบก็จะขึ้นรูปดอกพ่อแม่ให้ดูนะจ๊ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็น แกมมาโตเขียวนี่สวยมากกอนี้ลูกค้าเห็นไหมหนึ่งสองโอ้เป็นสิบจ้ะยอดเขาเป็นสิบแกมมาโตเขียวสองร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น คาตาโนเซสชาตการ สวยๆเลยจ้ะแตกหน่อพึบพับอย่างนี้เลยจ้ะใหญ่วันใหญ่คืนนะหนึ่งสองร้อยห้า สิบบาท ตัวนี้จะเป็นกะเลกะล่อนเผือกไต้หวัน กะเลกะล่อน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะอ่ะมา มาทางนี้เลยจ้ะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นหลุยชินนารีเข้ากับกุหลาบเหลืองโคราชแตกกอเก่งออกดอกเก่งดอกหอมหอมจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น จะหมดแล้วจะลูกค้ารีบซื้อกันไว้นะจ๊ะหลุยชินนารีดอกสีขาวเหลือแค่สองไม้จ้ะเหลือแค่สองกระถางนะจ๊ะ สองร้อยบาทมีแบบกระถางกับแบบเกาะขอนนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสองร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น บางกอกเฟม นี่สวยลูกค้าดูแตกกอให้หน่อลูกอยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะบางกอกเฟมหนึ่ง อ่ะไม่ใช่ลูกมันเหรอ เออ <laughs> เอาไปลุ้นกันจ้ะโบบอกไม่รู้ลูกมันหรือเปล่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะบางกอกเฟมตัวนี้จะเป็น วายฟิลิปปินส์เข้ากับสสิชา ไม้หายากลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะลูกค้าหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตัวนี้จะเป็น มาลายแดงนี่ สวยมากๆจ้ะมาลายแดง สองร้อยห้าสิบบาทสวยกิ๊บกิ๊บเลยลูกค้าเห็นไหมจ๊ะใบสวยกอสวยอย่างนี้เลยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทมาลายแดงตัวนี้จะเป็น กุหลาบเหลือง กุหลาบเหลืองโคราช ดอกเขาสูงเกินลวดเลยจ้ะ ดอกสีเขียวนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชดอกสีเขียวไม้หายากจ้ะ สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะสองร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้จะเป็นอุ๊อุ๊กุหลาบ โกกิ นี่ฟอร์มกออย่างนี้จ้ะ สามต้นนะจ๊ะสองต้นสามยอดเขาแตกแขนงออกมาเนาะหนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตัวนี้จะเป็นช้างน้าวเผือก ช้างน้าวเผือกไม้หายากจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นช้างน้าว ชมพู ช้างน้าวชมพูหนึ่งร้อยแปดสิบบาทดอกสวยๆจ้ะ ตัวนี้จะเป็นช้าง ช้างพลายกระถางละหนึ่งร้อยนะจ๊ะ กระถางละหนึ่งร้อยถ้าใครสนใจสั่งได้จ้ะ เดี๋ยวโบเข้าสวนโบจะเอาออกมา เราจะมีช้างพลาย ช้างกระ ช้างส้ม ช้างชมพู ช้าง อะไรอีกวะเผือก ช้างอะไรอีกนะลูก ครบยังช้างแดง เออหกสีหกต้นนะจ๊ะ เดี๋ยวโบเข้าสวนถ้าใครสนใจสั่งได้เลยจ้ะ กระถางละหนึ่งร้อยซื้อครบหกกระถางจะอยู่ที่กระถางละเก้าสิบบาท อ่ะ มาตัวนี้เป็นช้าง การ์ตูน นี่แบบสองต้นคู่นะจ๊ะ นี่นี่สองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นเดียวก็มีจ้ะลูกค้า นี่ แบบนี้ใหญ่แบบนี้ดูความกว้างเป็นศอกนะจ๊ะ ช้างการ์ตูนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ก็เป็นช้างการ์ตูน แต่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ย่อมกันนิดหน่อยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะช้างการ์ตูน ตัวนี้จะเป็น นี่การ์ตูน ตัวนี้จะเป็นช้างส้ม ใกล้หมดเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าช้างส้มชุดนี้ ดอกสวยมากจ้ะช้างส้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะช้างส้ม ตัวนี้จะเป็นช้าง ค่อมเบาตากนะจ๊ะมีช่อดอกทุกต้นนะจ๊ะมีช่อดอกทุกกระถางจ้ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้จะเป็นช้าง ค่อมเบา ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีช่อดอกแล้วเช่นกันจ้ะแม่คนมือบอนไม่โกหก ตัวนี้จะเป็นช้าง ค่อมกระนี่ก็มีช่อดอกแล้วต้นใหญ่ๆใบเขามีตำหนิเนื่นนะจ๊ะแม่คนมือบอนตัดออกเอาปูนป้ายนี่เขาแต่เขาสวยมากจ้ะลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทช้างค่อมกระ มาทางนี้จ้ะ ตัวนี้จะเป็น เอื้องเงินปากแดง รากเดินดีเดินสวยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเอื้องเงินปากแดง ดอกสวยๆเลยจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเอื้องเงินหลวงดูกอเห็นไหมไม่รู้กี่ต้นจ้ะดูรากหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอื้องเงินหลวง ตัวนี้จะเป็นหอมหมื่นลี้ หอมไกลหอมนานจ้ะหอมหมื่นลี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเอื้องสายเสิร์ชดูกอลูกค้าล้นกระถางออกมานี่แบบนี้เลยเห็นไหมจ๊ะ เอื้องสายเสิร์ชใกล้ออกดอกเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นแคทเหลือไม่เยอะเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแคทกอยักษ์กอใหญ่กอมะหึมาอ่ะให้ดูงี้เลย ลูกค้าเอาไปผ่าได้หลายกระถางจ้ะเขามีชื่อว่า King of
ดูที่ต้นดูสิ
อ่ะเออ ตัวนี้คือชื่อสุวรรณภูมิโอ้โห สุวรรณภูมิเมื่อ อี พี ที่แล้วไม่ได้ถ่ายจ้ะลูกค้า เลยเข้าไปก็เลยเหลือมาถึงลูกค้านะจ๊ะนี่ สุวรรณภูมิกอใหญ่ๆยักษ์ๆอย่างนี้เลยจ้ะ มีแค่กอเดียวนะจ๊ะสองร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น King of ไต้หวัน ดูดูกอลูกค้า กอใหญ่กอยักษ์จ้ะเหลืออยู่แค่สามกระถางนะจ๊ะ King of ไต้หวันสองร้อยบาทจ้ะจ้ะปุ๋ยมาแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยกล้วยกล้วยไม้เกรดดีนะจ๊ะวิธีใช้ของเราก็ ใส่ฉีดใส่ฟ็อกซี่นะจ๊ะฉีดประมาณหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งฟ็อกซี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะช้อนที่เรากินข้าวอะเนาะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะจ๊ะฉีดประมาณเจ็ดวันถ้าใครขยันนะจ๊ะมีเวลาว่างๆก็เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งก่อนฉีดปุ๋ยก็ให้รดน้ำก่อนนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารดน้ำก่อนประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเป็นปุ๋ยบำรุงรากบำรุงต้นเร่งดอกไปในตัวนะจ๊ะลูกค้าจ๋าหลงอยู่ตรงนี้กระถางหนึ่งจ้ะเขามีชื่อว่า
ริเวอร์แฟร์
ริเวอร์แควร์สเปซมีช่อดอกทุกมีช่อดอกนะจ๊ะลูกค้าจ๋าจะว่าทุกกระถางเพราะเหลือกระถางเดียวนี่คือช่อดอกของเขา ตรงนี้ก็มีนี่เห็นไหมจ๊ะลูกค้า ริเวอร์แควร์สเปซหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมาในนี้คือ ลอเรนเซีย เข้ากับ เดียไนท์ฟอร์มกอนะจ๊ะนี่ แม่คนมือบอนกับโบคัดออกมาแบบนี้จ้ะต้องเป็นฟอร์มกอเท่านั้นแล้วต้องกอสวยๆด้วยจ้ะสำหรับลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น กุหลาบบางกอกแท้นะจ๊ะสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ดั้งเดิมกุหลาบบางกอกดอกหอมดอกสวยมากๆในราคาสามร้อยบาทจ้ะเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเหลือไม่เยอะจ้ะกุหลาบบางกอกตัวนี้จะเป็นเขา แกะบลู เป็นไม้ป่านะจ๊ะลูกค้านี่ สวยมากลูกค้าฟอร์มกอจ้ะ เราต้องคัดแบบนี้มาให้ลูกค้าจ้ะเขาแกะบลู สองร้อยบาทถูกมากๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าสองร้อยบาทเท่านั้นเนาะตัวนี้จะเป็นหนวดพามเผือก ดูกอ สวยๆเลยลูกค้าดอกหอมนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะตัวนี้จะเป็นเขาแกะเผือก หนึ่งร้อยสามสิบบาทไม้หายากนะจ๊ะ ไม้ทำยากด้วยน้อยส่วนที่เขาจะทำกันเนาะตัวนี้จะเป็นโอ้โหลูกค้าดูเห็นไหมสวย กริบเลยจ้ะดูต้นสวยมากนี่อ้อมไม้อย่างนี้เลยจ้ะ แคทป่าจ้ะแคทป่าไม้สวยๆเลยจ้ะสองร้อยบาทจ้ะแคทป่า ตัวนี้จะเป็น กุหลาบ กระเป๋าปิดใต้ กุหลาบกระเป๋าปิดใต้สองต้นคู่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น สามปอย แพะแดงไม้เก่าจ้ะลูกค้าจะเก่าจริงๆลูกค้าจะไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อจ้ะ ออกดอกทั้งปีนะจ๊ะนี่ช่อดอก ข้างบนนี่ก็มีจ้ะลูกค้าเห็นไหมออกดอกทั้งปีแล้วดอกสวยมากจ้ะสามปอยแพะแดง ในราคาหนึ่งร้อยหก สิบบาท ตัวนี้จะเป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดป่านี่ ดูกอลูกค้าดูข้างล่างเห็นไหมจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทกุหลาบกระเป๋าเปิดป่าจ้ะ มา มาทางนี้ตัวนี้จะเป็น สมทวินเข้ากับมิมิปาเมอร์ ดอกสวยอย่างนี้เลยจ้ะ ขายอยู่เท่าไหร่นะลูก ร้อยห้าสิบเอาปะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหลือแค่สองกระถางจ้ะหมดแล้วหมดเลยจ้ะตัวนี้จะเป็นหัวกระเทียม นี่หรือลูกเอ็นไซเคียนะจ๊ะออกดอกทั้งปีออกดอกเก่งจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้จะเป็น หวายฟิลิปปินส์เข้ากับกุหลาบบางกอก นี่ ไม้หายากจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหวายฟิลิปปินส์เข้ากับกุหลาบบางกอก ตัวนี้คือ ไอยเรศ ชมพูฝักข้าวโพดสองต้นคู่จ้ะสองต้นคู่แบบนี้เลย หนึ่งร้อย หกสิบบาทจ้ะ อ่ะไอยเรศแดงหมดแล้ว ตัวนี้จะเป็น เอื้องจักจั่น ดูกอลูกค้า ลูกค้าถ้ามีมีเสา มีตอไม้ แล้วก็หรือว่ามี ต้นไม้ ลูกค้าเอาไปแปะ เวลาเขาออกดอกสวยมากจ้ะเขาจะออกดอกทุกใบเลยมีใบอยู่กี่ใบเขาจะออกใต้กีบใบทุกใบเลยแล้วดอกสวยมากจ้ะเอื้องจักจั่นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นม็อกคาร่า เหลืองกิตติกอใหญ่ๆแบบนี้ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะลูกค้าต้นใหญ่ต้นสวยรากเดินดี หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยถ้วนๆเนาะลูกเนาะหนึ่งร้อยถ้วนๆจ้ะตัวนี้จะเป็นไม้ตัวใหม่จ้ะลูกค้า เขามีชื่อว่าพระรอ ดอกสวยออกดอกเก่งอ่ะให้ลูกค้าดู นี่คือก้านเก่าดอกเก่าแล้วออกใหม่นี่ซ้อนกันเลยเห็นไหมจ๊ะ เขามีนี่ นี่เห็นไหมลูกค้าอ่ะนี่ช่อดอกเห็นไหมจ๊ะ พระรอเป็นไม้ตัวใหม่ที่เขาผสมออกมาใหม่นะจ๊ะดอกสวยๆอย่างนี้เลย ออกดอกทั้งปีลูกค้าถ้าชื่นชมไม้ออกดอกทั้งปีต้องตัวนี้จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดอกไม่เคยขาดต้นจ้ะตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น ตะขาบจ้ะ ตะขาบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตะขาบใหญ่นะจ๊ะสวยมากตะขาบสายพันธุ์นี้สวยจริงๆทรงใบสวยเห็นไหมจ๊ะ สวยมากๆจ้ะถ้าหมดชุดนี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะในสวนใหญ่ก็หมดแล้วเข้าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข้าไปไปหาไม่เจอแล้วจ้ะหมดเหลือแต่กอเล็กๆแล้วจ้ะหนึ่งร้อย ห้าสิบบาท ตัวนี้ก็เป็นตะขาบยักษ์ตะขาบใหญ่สามร้อย ห้าสิบบาท อึ๊บอ่ะมาทางนี้เลยลูก ข้ามมาสายอ่ะมุดมาลูกมุดเออ ตัวนี้จะเป็น สายเชียงใหม่ ตะเกียงเยอะนี่ลูกค้าเห็นไหมอ่ะนี่ ถ้าใครชอบแยกชอบปลูกใหม่เอาไปผูกกับไอ้ฝาพัดลมนะจ๊ะนี่เห็นไหม ตะเกียงแบบโห พึบพับพึบพับต้องบอกว่าพึบพับจ้ะ หนึ่งร้อย สามสิบบาทเท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวนี้จะเป็นโอโนเผือกจ้ะ โอโนเผือกนี่กระดูตะเกียงเห็นไหมจ๊ะลูกค้า ตะเกียงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกอก็สวยจ้ะ โอโนเผือกนี่จะแพงกับเขานะจ๊ะลูกค้าจ๋าเพราะเขาเป็นไม้หายากไม่ค่อยมีจ้ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นโอโนชมพู นี่ดูสายลูกค้า สายยาวยาวอย่างนี้เลยจ้ะตะเกียงเริ่มมาเลยเห็นไหมจ๊ะนี่เต็มเลยหนึ่งร้อยสามสิบบาท โอ้ห้าสิบบาทขอโทษทีขอโทษทีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นสายน้ำนมข้าว ดูกอลูกค้าใหญ่มากจ้ะแต่เขาปลูกในตะกร้าเนาะสวย เขาสวยนี่เห็นไหมจ๊ะดูดูกอใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะตัวนี้จะเป็นโอโนสเปซนี่ ความใหญ่ความยาวเห็นไหมจ๊ะ ใหญ่ยาวหนึ่งร้อยสามสิบบาทโอโนสเปซตัวนี้จะเป็นโอโน ดอกใหญ่นี่ ดู สายใหญ่ๆอวบๆจ้ะโอโนดอกใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวนี้คือสายหลวงใต้สายยาวๆเลยจ้ะสาย หลวงใต้หนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวนี้จะเป็นข้างสั้นม่วง ข้างสั้นม่วง ดอกแจ่มแจ่มจ้ะดอกแจ่มดอกสวยจ้ะข้างสั้นม่วงหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะข้าง สั้นม่วง ตัวนี้จะเป็นสายม่วงนี่ สายสวยแล้วจ้ะลูกค้าเป็นกอมีให้เห็นแล้วอย่างนี้เลยสายม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น เหลืองจันทร์เข้ากับนอบิเล่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะเหลือกอเดียวกอใหญ่ๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยตัวนี้จะเป็นม่อนไข่ รากเดินดีขาวบ่งอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะ ม่อนไข่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเอื้องคำ ไม้เก่าไม้โบราณโบราณจ้ะเอื้องคำเนาะหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะเอื้องคำตัวนี้จะเป็นเอื้องคำตาดำ รากเดินดีจุกๆอย่างนี้เลยจ้ะ เอื้องคำตาดำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะตัวนี้จะเป็นมัดชาโนะดูกอ กอใหญ่ๆเลยจ้ะมัด ฉานุหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้จะเป็นมัดฉา เหลือง มัดฉาเหลืองหนึ่งร้อย แปดสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น แววระวี หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทไม้ออกดอกทั้งปีนะจ๊ะนี่รอรอช่อแรกอยู่จ้ะแววระวีหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้คือเข็ม ม่วงใต้ผสมเวียดนามดอกเขาจะออกใต้กีบใบนะลูกค้าทุกกีบใบขึ้นไปเลยจ้ะสวยฟูม่วงสวยมากๆจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นตุ๊กตาเลิงละบำแคระ หนึ่งร้อยหกสิบบาทอ่ะหมดแล้วจ้ะถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะมันก็โทรมาเบอร์ใต้ คิว อาร์ Code นะจ๊ะเบอร์ของโบจ้ะรอรับสายลูกค้าทุกท่านอยู่นะจ๊ะก่อนจะจากกันไปก็ฝากเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะจ้ะแม่คนมือบอนก็ยังห่วงพี่น้องชาวทางภาคเหนือทางทั่วทั่วไปเนาะห่วงเรื่องน้ำเรื่องท่าจ้ะบ้านแม่คนมือบอนก็ยังเสียวๆอยู่จ้ะปีนี้ไม่รู้จะท่วมไหมจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า